แวะมาที่บูธของ Mitsubishi
Mitsubishi Motor
บนเวทีเนี่ยเขามีรุ่น XRT Concept อยู่ ตัวนี้คือรถรุ่นอะไรครับ
XRT Concept
<laughs> อ่านออก
ตรงตัวฮะเขาบอก
ครับพี่ ครับ
XRT Concept นะฮะตรงตัวแต่ผมใบ้นิดนึง
ขอบคุณมากครับ
ลองดูให้ดีมันเหมือนสีขาวๆไหมเหมือนไหมแต่มันก็ไม่ใช่ แต่มันเหมือนไหมหมายความว่าอย่างไร ต้องรอติดตามดูนะ
เหมือน คือผมไปอ่านในเว็บเขาบอกว่า XRT Concept เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นต้นแบบของ
ครับ
Mitsubishi Titan ตัวต่อไป
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
นี่เขาก็เลยทำเป็นลายๆมาเพื่อให้เราเดาไม่ถูกว่าเดี๋ยวไททันตัวใหม่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้จำไม่ได้
คือลองมองดีๆครับ ดูตำแหน่งไฟหน้า daytime running light ไฟหน้าไฟสปอตไลท์
เฉพาะแค่นี้
ว่าแค่นี้
เฉพาะแค่นี้
คุณผู้ชมคุ้น
ดูแล้วนึกถึงอะไร
คุณผู้ชมคุ้น ปาเจโร่สปอร์ตคุณผู้ชมคุ้น Xpander ไหม
Xpander ไหม คล้ายมาก
มันคือ DNA ใหม่
ถ้าเป็นไททันตัวเก่าๆเนี่ยหน้ามันจะแหลมๆนิดนึง
นู่นอะจอดอยู่นู่นอะ
ใช่
จอดอยู่นู่นอะ
มันจะแหลมๆนิดนึง
จอดอยู่ อ่ะอันนั้นเป็น DNA จุดเริ่มต้นแต่ DNA เทรนด์ใหม่มันถูกปรับ
ครับ มา
หน้าอีกนิดนึง สังเกตว่าหน้าเนี่ย
แสดงว่ายุคสมัยของ Mitsubishi กำลังจะเปลี่ยนแล้ว
ค่อนข้างจะเป็น DNA ชัดเจน ต้องบอกว่าเป็น DNA ที่ต้องเปลี่ยน
แน่
ตามยุคสมัย แล้วก็เห็นว่าคันนี้มาในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็นตัวยกสูงตัวขับสี่หรือยกสูงสักอย่างหนึ่งช่วงล่างก็เป็นอิสระหน้าหลังเป็น แหนบ
แหนบ
คือแหนบครับแหนบ
กระบะเลยแต่โป่งสวย
สามแผ่น
ถ้าไททันมาโป่งขนาดนี้สวยเลย
เดี๋ยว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  โป่งกว้างกว่าไฟอีกนะพี่
<laughs>
ถ้าเวอร์ชันนี้ต้องเรียกเป็นอะไรดี เป็น Titan Evolution คือถ้าพูดตรงๆนะถ้าเดี๋ยวเขาเปิดตัวในอนาคตถ้าเกิดเป็นไททันจริงอย่างที่ว่าเนี่ย
ไททัน Evolution Super Ralliart
แล้วเปิดตัวใน อนาคตแล้วคุณเห็นโป่งขนาดหน้าหลังขนาดเนี้ย ผมว่าน่าจะมีต่อท้ายว่าเป็น Evolution
Super Ralliart ด้วย
เพราะเราเคยมี Pajero Evolution เรามี
ใช่
Lancer Evolution แล้ว น่าจะเป็น Titan Evolution นะฮะเพราะว่าถ้าจะโป่งขนาดนี้
โอ้แต่สวยนะสวยนะดูฝาท้าย
ครับ
มีวิงหลังแบบนี้แล้วก็ทำเป็นแป้นด้านบนแบบนี้ นะฮะสวยเลย
ซึ่งจริงๆ เนี่ยผมก็แปลกใจนะ มีคนเขาเคยทำรูปหลุดอยู่ในเว็บ มีรถพลางๆพลางๆอยู่คล้ายๆเนี้ยคล้ายๆเนี้ยวิ่งอยู่ในถนนเมืองไทย
ตัวนี้เหรอ พอเห็นคันนี้เลยนึกเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวไททันโฉมใหม่เนี่ยมันจะต้องเจ๋งมากๆมันจะต้องดูดีมากๆ
อ่าฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการตอบรับกับสถานการณ์ที่ถือว่า ตลาดรถปิกอัพขนาด1ตันที่ปัจจุบันถือว่าดูเดือด
ใช่
ต้องดูเดือดครับเพราะว่าถ้าพูดจริงๆเนี่ยมิตซูเป็นผู้เล่นอันดับรองที่ถือว่าก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มียอดขายกระบะเยอะ
ก็ขับเคี่ยวกันอยู่
ก็พี่คือถ้ามองเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณช่วงประมาณกลุ่มฐานระดับ 3 4 ของประเทศไทย
ครับ
1 2 เราจะทราบดีว่าโตโยต้ากับอีซูซุจะอยู่ 1 2 แต่
ครับ ครับ
3 กับ 4 เนี่ยจะค่อนข้างดูเดือด
ผัดกันขึ้นลง
ผัดขึ้นลงช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่ายอเมริกันมาแรง
เนี่ย
ฟอร์ดค่อนข้างมาแรงแต่ทางมิตซูเองก็เนี่ยแหละครับเราบอกว่าจะสามารถก้าวรักษาแชมป์กลับมาได้ไหมก็ต้องดูเพราะว่าต้องบอกว่าต้องรอดูหลังจากเราได้เห็นไททันตัวใหม่เพราะที่จริงถ้านับ
นี่
อายุอานามของไททันเนี่ยในตัวที่แล้วเนี่ยหลายปีแล้วซึ่งเราทราบดีว่าไททันตัวที่แล้วเนี่ยมี big minor change เพราะจริงไททันตัวแล้วเนี่ยมาตั้งแต่ตัวหน้าที่เป็นโครเมียมมันคือรุ่นเดียวกัน
อ่า
แต่มีการเรียกว่า big minor change เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งท้ายเลยเหลือแต่ตรงกลาง
อ่า
ห้องโดยสารตรงกลางแล้วนอกนั้นหน้าท้ายเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ่า
นั่นถือว่า minor change ก่อนที่จะเป็นตัวนี้เป็นที่เราเห็นในปัจจุบันซึ่งถือว่าอายุเนี่ยมันค่อนข้างน่าจะได้แล้วได้
ฮะ เยอะแล้ว ปลายปีได้เห็นไหมไททันตัวใหม่
ผมว่านี่มันใกล้เคียง ตัวจริงมากนะ
กันเนี่ยอย่างเงี้ยได้เห็นไหมปลายปี
ผมว่าเราน่าจะ
มีผมว่ามีนะมีลุ้น
ได้ลุ้นกันนะฮะตรงนี้
นะฮะ
ก็ต้องถือว่าเป็นการที่เก็บตังค์รอได้
ลำอื่นๆไม่ได้พาดูนะครับในรถ
จริงๆจริงๆในบูธมิตซูบิชิเนี่ยมี
ในบูธของ Mitsubishi
Xpander Cross นะอยู่ตรงนู้นไหม Cross
ก็ส่วนใหญ่ทุกคนคุ้นตาอยู่แล้วอ่ะแวะมาดูเองที่บูธดีกว่าเราให้ดูคร่าวๆ
แวะ ดูบททดสอบได้ในช่องเอเนครับเพิ่งไปทดสอบ Xpander Cross ที่จังหวัดเชียงรายนะขายของเห็น
ไปดูเลยไปดูเลยไปดูช่องเขาเราไม่ต้องรีวิวให้เขารีวิวให้แล้ว
นะฮะ นะฮะประมาณนั้น เราไปดูบทรีวิวทดสอบที่จังหวัดเชียงรายนะใน Xpander Cross
ดู แล้วสับช่องเขาด้วยนะ
นะฮะ
นะฮะ เป็น <laughs> ไงช่วยขายของเป็นไง
นะขายของกันเห็น นะ
โอเค